ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์จ้าสวัสดี
ตายแล้วน้องง้อเธอน่ารักมาก
ปากเบะมาก่อนเลย
แน่เธอรู้เปล่าฉันมาจอยวันนี้จริงๆฉันไม่อยากคุยอะไรกับอาจารย์เบียร์กับอีตาปีเตอร์หรอก อยากคุยกับง้อ
มันยังไง
ง้อน่ารัก
ค่ะ
ผมอุตส่าห์อยากคุยกับอาจารย์นะเนี่ย
ว่าตายลืมไปนมัสการค่ะอาจารย์เบียร์เจ้าค่ะ
<laughs> แหมนมัสการตลอดเลยนะ
ปีเตอร์ฉันขอโทษนะเธอกำลังพูดอะไรอยู่ฉันไม่น่าขัดเธอเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมคุยเรื่องหมอดูนะครับอาจารย์รอช่วงรออาจารย์เดี๋ยวบอกว่าเค้กอาจารย์อร่อยมาก
อ้าวไหนพวกเธอไม่เชื่อไม่ใช่เหรอหมอดงหมอดูมาพูดเรื่องนี้กันทำไม
ไปไม่เป็นเลยกู
กำลังจะหาเรื่องด่าพวกหมอดูเขาละสิฉันรู้
ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแล้วบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมบ้านเราซึ่งแบบว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่คู่กับพวกเรามาทีเนี้ยมันก็แล้วแต่บางคนจะจุดติดจะหลุดพ้นจะหันมาพึ่งพาตัวเองหรือเริ่มเข้าใจว่ามันเป็นการโปรแกรมระดับจิตใต้สำนึกไหมเหมือนถ้าลูกอย่างเงี้ย
แหม
โดนแม่บอกแกนะมันโง่แกนะมันโง่แกมันโง่ไอเด็กคนนี้โตมายังไงมันก็ไม่มีวันฉลาดมันก็รู้สึกว่าก็ฉันมันโง่ฉันมันโง่ก็เหมือนกันนะเวลามาเนี่ยเธอจะต้องมีปัญหาเรื่องความรักนะเราก็รู้สึกแล้วเฮ้ย
คิดมาก
ความรักเราต้องไม่ดีแน่เลยปรากฏว่ากลับไปบ้านเราก็ไปสร้างสภาวะที่มันไม่นิ่งอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยปรากฏก็ทะเลาะกับแฟนจริงๆแล้วก็เห็นไหมแม่นจริงๆอันนี้คือความรู้สึกผมคือความเชื่อของผมแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องหมอดูแต่ก็เชื่อว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันสามารถมันมีคนสามารถ วิเคราะห์ได้ไม่ว่าจะจิตวิทยาหรือว่าจะดูด้วยฤกษ์งามยามดีอะไรผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันมีจิตวิทยาในการเห็นอย่างเงี้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเป็นคนต่อสู้นะเป็นนักสู้เป็นคนทำจริงเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปากเบรกเนี่ยรู้เลย ก็คือเป็นคนที่มีปากเป็นเอก
ฉันมีความรู้สึกฉันมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวนิดนึงเรื่องหมอดงหมอดูอ่ะฉันเป็นคนไม่ออกความเห็น
<laughs> มันเหมือน
ถ้าเขาทำเป็นอาชีพ ฉันก็ถือว่ามันเป็นทางใครทางมัน ฉันคิดเอง ถึงอาชีพนั้นจะเป็นที่ยอมรับหรือเรารู้ว่าอาชีพนั้นหลอกลวงโกหก ฉันก็จะยังไม่ถึงกับไปขัดขวาง เพราะฉันยังคงมีความเชื่อว่าเมื่อคนรู้ความจริงเขาก็จะดูออกเองว่าอะไรจริงอะไรเท็จ เมื่อจิตอ่อนไหว จิตปราศจากที่พึ่ง ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขาก็คงต้องพึ่งสิ่งอะไรต่อมีอะไรไม่รู้ ฉันเรียน philosophy ฉันเรียน psychology เพราะฉันมาสายครู ฉันเรียนมาตั้งแต่โบราณเลยว่า ในยุคโบราณ เก่าแก่ยังไม่เกิดพุทธศาสนา ยังไม่มีบัญญัติ10 ประการ เรายังไม่รู้จักมูฮัมหมัดไม่รู้จักพระอัลเลาะห์ พระเยซูอะไรพวกนี้เรายังไม่มีเลย สมัยก่อนฝนตกก็ไหว้ฝน ไหว้ก้อนเมฆ ไหว้อะไรต่อมีอะไรมันคือมนุษย์อะที่เกิดมาแล้วยังไม่ได้มีการพัฒนาในเรื่องของคำว่า knowledge ฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าคนก็จะเชื่ออะไรลมๆแล้งๆ ฉันก็ต้องถามว่าแล้วถ้าวันนี้เราพัฒนามาถึงขนาดนี้ยังมีคนเชื่ออะไรลมๆแล้งๆไหม มี เธอคิดว่าคนทุกคนจะมีปัญญามีสมองปราดเปรื่อง เก่งอย่างปีเตอร์หล่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะมีสักเท่าไหร่มันก็ต้องมีหลุดบ้างนิ้วยังไม่เท่ากันมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ย่อมมีอะไรที่ไม่เหมือนกันไม่เช่นนั้นเรายังจะต้องพึ่งอาจารย์เบียร์เหรอคะที่ควรจะต้องทำหน้าที่ช่วย ทำให้คนทุกคนมีนิ้วที่เท่ากันซึ่งก็เป็นเรื่องยากเพราะมันคือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเน้นคิดแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมาอ๋ออาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเพื่อนหมอดูเยอะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คงต้องส่งเสริมขอโทษนะส่งเสริมไปเขาก็ไม่ได้ให้กูกินนะฉันก็ทำมาหากินของฉันเหมือนเดิมขายขนมอาจารย์เบียร์เธอก็ขายน้ำพริกเหมือนฉันอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกของเราในส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์เราอยากจะบอกว่า พยายามหาจุดที่เป็นตรงกลางของคำว่าชีวิตให้เจอ ถ้าเราค่อนไปทางซ้ายเราก็อยู่ในอบายตกอยู่ในความเชื่อที่ยังหาเหตุผลและคำอธิบายไม่ได้เชื่อเพราะความรู้สึกเชื่อเพราะยังไม่มีเหตุผลอื่นมาสนับสนุนให้ตัวเองเดินออกมาจากจุดซึ่งเชื่ออย่างไร้เหตุและไร้ผล แต่ถ้าเมื่อไหร่คนคนนั้นรับทราบความจริงและไม่ยืนอยู่ตรงกลางเขาจะเป็นคนหนึ่งเท่านั้นที่รู้ว่าอันนี้ เพ้อเจ้อนะ ส่วนอันนี้ คาดหวังวิทยาศาสตร์2 บวก 2 เป็น 4เกินไปนะถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันคงไม่สามารถเอาเป็นว่าเกิดเป็นมนุษย์อย่างฉันเนี่ยสวยอย่างยิ่งศักดิ์ ผมเผ้าขนาดนี้ความรู้มากอย่างนี้ทำมาหากินขนาดนี้ฉันมีความสุขแล้วที่ฉันมีเพื่อนชื่อเบียร์ฉันมีเพื่อนชื่อปีเตอร์ฉันมีน้องสาวที่น่ารักชื่อง้อ ส่วนอะไรต่อมีอะไรอย่างอื่นฉันมีความรู้สึกฉันชอบเป็นฝ่ายนั่งดู ความเชื่อ ดูความขัดแย้งดูความเพ้อเจ้อหรืออะไรเงี้ยฉันเป็นคนมีความรู้สึกว่าฉันชอบดูเพราะฉันไม่สามารถไปตัดสินให้มนุษย์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ ฉันว่าฉันแก้ไขและสอนคนอื่นมึงอย่าเชื่องอนะอย่างอโกหกอย่างงอน่าจะเก็บค่าดูหมออะไรเงี้ยฉันจะเป็นคนไม่ทำเพราะฉันจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าทางใครทางมันแต่สำหรับฉันฉันจะมีความรู้สึกว่าถ้าปีเตอร์ไปเชื่องอแล้วปีเตอร์กำลังจะจ่าย100,000กับการดูหมอฉันจะรีบลงมานั่ง เจ้าพระคุณขอให้ปีเตอร์มันฉลาดทีเถอะ ขอให้ปีเตอร์อย่าไปเสียเงินเลยฉันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำได้ในเวลาที่ฉันไม่ถึงตัวปีเตอร์หรือไปกระซิบข้างหู อย่าไปเชื่อเงาะนะเงาะมันโกหกนะฉันมีความรู้สึกว่าถ้าฉันต้องทำถึงจุดนั้นเนี่ย ฉันยังไม่สามารถอ่ะฉันคิดว่าตัวฉันบารมีไม่แก่กล้าพอและไม่มีความสามารถพอที่จะชี้ผิดชี้ถูกยายเงาะได้ฉันก็เลยจะต้องบอกว่าปีเตอร์ขอเถอะขอให้ปีเตอร์โชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยฉันมีความรู้สึกว่าฉันอาจจะผิดนี่ถ้ายายแพรรี่อยู่ต้องด่าฉันแล้วเขาบอกฉันน่ะทำงานเป็นอะไรนะเป็นพิธีกรฉันต้อง compromise ไม่ซ้ายไม่ขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแพรรี่เขาจะด่าทันทีเลยคือนี่คือวิถีของคนที่มีความแตกต่างกันเนี่ยฉันว่าสี่จอตรงนี้ถ้าเป็นอาจารย์เบียร์อาจจะมีด่าเช็ดเลยเขาไม่เชื่อหรอกหมอดง
ใช่กำลังจะด่า กำลังจะด่าอยู่ตอนเนี้ย
ว้าย ด่าฉันเหรออาจารย์เบียร์ไม่ด่าฉันหรอกฉันรู้แต่ในความรู้สึกของฉันว่าฉันอาจจะเป็นหนึ่งในสี่ช่องตรงนี้ที่ฉันเป็นคนที่ฉันรู้นะ
<laughs> เออ
เธอไม่ต้องมาบอกฉันหรอก ฉันรู้ว่าเธอโกหกฉันรู้นะเธอกำลังหลอกลวงผู้คน ฉันรู้หมดนะ ไม่ใช่ฉันไม่รู้แต่ฉันก็รอดูก่อนว่าพฤติกรรมจะไปทางไหนจะเป็นไปได้อย่างไรเชื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหมคะ ไม่นานเกินรอหรอกค่ะ สิ่งที่โกหกหลอกลวงเราเนี่ยจะได้รับการพิสูจน์ และสังคมก็จะเห็น เชื่อไหมคำว่าตกนรกเนี่ยมันลงไปอยู่ใต้ดิน แต่เชื่อไหมคะนรกบนดินก็มีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขึ้นมาทำมาหากินไม่ได้ในฐานะเป็นผู้หลอกลวงและตกอยู่ใต้ดินเนี่ยตกอยู่กับการตัดสินใจของผู้คนที่เขาเห็นแล้วว่าอยู่โกหก ยังมีความรู้สึกว่าโทษตรงนี้มันรุนแรงกว่าการตกนรกตกนรกฉันยังไม่รู้จริงไหมถ้ามึงไม่ตกจริงแล้วมึงตกไปกูก็ไม่ได้ตามไปดูว่ามีจริงไม่มีจริง แต่ฉันสามารถมองเห็นได้ว่าคนที่ตกนรกจากการโกหกผู้คนนั้นกรรมเวรมันมีจริงและมันเร็วค่ะ อาจารย์เบียร์ด่าได้แล้วค่ะเดียนหยุดค่ะเชิญค่ะ
จะพูดอะไรก่อนไหมคือประเด็นจริงๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดประเด็นได้ดี พิจารณาทุกอย่างได้รอบคอบละเอียดละออ แต่มันติดนิดเดียวอันนี้มันเป็นมุมมองเนาะมันเป็นมุมมองของแต่ละคนอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าถ้าเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะแบบอ้อนวอนขอร้องทุกอย่างให้มันไม่โง่ให้มันฉลาดให้มันมีสติสัมปชัญญะพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรรู้ป่ะทุกอย่างไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการอ้อนวอนร้องขอรอผล
อ้าว ค่ะ
ไม่มีแต่จะสำเร็จได้ด้วยการลงมือกระทำ ดังนั้นวิธีการง่ายที่สุดคือในเมื่อรู้แล้วว่าเขากำลังจะไปจ่าย100,000อ่ะ ควรไปเตือนเขาไปชี้โทษแก่เขาเฮ้ยใจเย็นๆเขาอาจจะไม่ได้หลอกก็ได้แต่จ่ายเกินไปไหมเกิดความลำบากลำบนในการใช้ชีวิตหรือเปล่าจำเป็นที่จะต้องจ่ายในสิ่งเหล่านั้นให้ได้มากมายมหาศาลขนาดไหมการจะปรึกษาด้วยความเชื่อความศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งจำเป็นต้องสูญเสียเงินทองมากมายมหาศาลขนาดไหนลองปรึกษาเราก็ได้มีปัญหาอะไรเราเล่าให้เราฟังหน่อยเดี๋ยวเราจะช่วยแก้ปัญหาตามเหตุตามปัจจัยให้ลองมาศึกษาดูไหมหลักต้นเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยตรงหน้าเนี่ยต้นเหตุคืออะไร ไม่ต้องเสียเงินสักบาทซื้อน้ำพริกอาจารย์ชุดเดียวก็ได้ มันเนี่ย200กว่าบาทเนี่ยซื้อเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้
ถามหน่อย
อ่ะ
อ่ะพอฉันปรึกษาจะบอกปีเตอร์มึงจะโง่ไปเสียเงิน100,000ทำไมมึงถามกูสิมึงโทรถามอาจารย์เบียร์เราเพื่อนกันแล้วเกิดปีเตอร์มาถามมาแล้วมึงเสือกอะไรเงินของกูอ้ายฉันจะทำยังไงล่ะอาจารย์เบียร์
ก็เรื่องของมึงโง่ต่อไป
อ่ะแล้วเราก็เสือกโดนมันด่าทำไมล่ะอาจารย์เบียร์นั่งเฉยๆให้อีปีเตอร์ด่า
เราจะได้รู้ไงว่าใครเนี่ยสมควรแก่การคบเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นคนพาลการที่เรา
อืม
อ๋อพอ
มีเจตจำนง การที่เรามีเจตนาดีต่อเพื่อน
อีปีเตอร์ด่าเสร็จปุ๊บเราเลิกคบมันเลยเหรอ
ไม่ใช่เรามีเจตนาดีเราจะได้รู้ไงว่าเพื่อนเราเป็นคนพาลหรือเป็นบัณฑิตถ้าเราเป็นเพื่อนเราเป็นคนพาลจากเหตุการณ์นี้เรากำลังชี้โทษอ่ะกำลังจะเสียเงินอาจจะถามว่าถ้ามันเสียเงิน100,000แล้วตัวมันเองไม่มีตังค์แล้วมันกลับมาคุณปีเตอร์เดินกลับมายืมเงินอาจารย์ยิ่งศักดิ์กูหมดตัวแล้วไม่ได้เลยกูขอยืม200,000ได้ไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้มันยืมไหมล่ะ
ให้เพราะฉันรักเพื่อน ปีเตอร์ไป400,000เลยมึงจะได้โง่หนักกว่านี้แต่มึงต้องคืนกูนะ
ตอแหล มันจะเอาอะไรมาคืน
ร้องว่ายังไงเธอ
มันหมดตัวไปแล้วมันจะเอาอะไรมาคืนมันจะเอาที่ไหนมาคืนมันลำบากลำบนแทบตายกะจะไปหาที่พึ่งคือร่างทรงหมอดูอะไรก็แล้วแต่บางกลุ่มบางก้อนจะไปดูมันหวังว่าเงิน100,000ที่มันลงทุนไปมันจะสามารถแก้ไขความทุกข์ตัวมันเองได้ปรากฏมันแก้ไขความทุกข์ไม่ได้โดนซ้ำเติมหนักกว่าเดิมเพราะโดนดึงเงินดูดเงินออกไปสุดท้ายไม่เหลืออะไรต้องกลับมาหยิบยืมเงินคนที่ใกล้ตัวเพื่ออะไรกลับไปแก้ไขปัญหาชีวิตแทนที่จะเอาเงิน100,000เมื่อกี้เนี่ยไปแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองดันเอาเงิน100,000ไปทิ้งไว้แล้วไปขวนขวายหาเป็นหนี้เป็นสินเพื่อกลับมาแก้ไขตัวเองเห็นไหมมันไม่แก้ไขที่ต้นเหตุมันไปแก้ไขที่อะไรก็ไม่รู้สุดท้ายมันก็เจอความทุกข์เข้าจู่โจมอยู่ดี
เดี๋ยว
ดังนั้นถ้าเราเป็นกัลยาณมิตรต่อเขาอะต้องตั้งใจเตือนเขา
แหม อาจารย์เบียร์อาจารย์มีวิธีการรักเพื่อนที่ไม่เหมือนกับฉันน่ะฉันเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าฉันจะบอกว่าไฟเนี่ยร้อนนะ มึงจับสิเดี๋ยวมึงก็มือพองมึงอย่าไปจับ ฉันจะไม่พูด ฉันอาจใครๆก็รู้ว่าเปลวไฟนี่มันร้อนแต่ถ้าปีเตอร์ไม่เชื่อปีเตอร์จะจับฉันจะยืนดู ร้อนไหมร้อนใช่ไหม
โอ้โห อำมหิตมาก
นี่ปีเตอร์มาเอาพลาสเตอร์ไปเดี๋ยวฉันทายาให้นะบัวหิมะอะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกฉันรักและฉันก็ส่งเสริมเพื่อนอ่ะฉันไม่ได้มาเป็นนางเอกในห้องนี้แล้วฉันต้องการให้คนส่งกำลังใจเป็นหัวใจฉันรู้เนี่ยเดี๋ยวคนก็คงจะให้อะไรเดียนเยอะแยะ
อืม
เดียนรักเพื่อนอ่ะ
สมมติ อาจารย์ยิ่งศักดิ์สมมติเฉยๆสมมตินะแต่ลูกอาจารย์ยิ่งศักดิ์โตหมดแล้ว
อืม
สมมุติว่าลูกอาจารย์ยิ่งศักดิ์สมัยที่เป็นวัยรุ่นวัยละอ่อนวัยเด็ก มันรู้ว่ายาเสพติดไม่ดี แต่มันขออาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากเล่นอยากลองอยากชิบหายวัยป่วงเพราะยานี้เพราะมีความสนุกสนานอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดว่าเออฉันจะยืนรอมันให้มันไปล่มจมล้มเหลวกับยาเสพติดแล้วให้มันรู้ด้วยตัวมันเองแล้วกลับมาฉันค่อยพามันไปบำบัดที่วัดถ้ำกระบอกอย่างนี้เหรอ คำถาม
ไม่ใช่ แต่บังเอิญณปัจจุบันอาจารย์เบียร์แยกเรื่องเวลานิดนึงหนูไม่เถียงอาจารย์เบียร์นะ อีปีเตอร์เนี่ยมันแก่มากแล้วไปสอนอะไรมันตอนนี้มันก็ไม่ทันหรอกนอกจากให้มันลองเองแล้วมันเห็นโลงศพแต่ลูกฉันน่ะฉันสอนมาแต่เด็กและฉันมีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งลูกฉันจะไปติดยาเสพติดเมื่อวัย39
อะไรวะ
40ฉันจะมีความรู้สึกว่าฉันจะทำใจของฉันแล้วรับให้ได้เพราะฉันมีความรู้สึกว่าพร่ำสอนมาตลอดชีวิตแล้วมันก็แก่เกินสอนแล้วเดียนก็ตัดสินใจแล้วเขามีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจทำถูกทำผิดเดียนคิดว่าเดียนจะไม่ห้ามเดียนคิดอย่างนี้จริงๆแต่บังเอิญลูกไม่ห้ามมันอยากจะลองก็ไปลองเพราะฉันคิดว่าแก่เกินสอนเช่นเดียวกันอีปีเตอร์จะไปดูหมอ100,000มึงก็แก่จนหัวงอกแล้วมึงจะไปเลยกูจะไม่ยุ่งเงินมึงไม่ใช่เงินกู
นั่นไง นั่นไง นี่ เห็นไหม
อะ
เนี่ยคือสิ่งที่ถูก
ออกแล้วออกแล้ว
เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องเพราะอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดอยู่ในใจแต่แค่ไม่สร้างเหตุขึ้นมาเห็นไหมเราคิดอยู่ในใจว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเราสร้างเหตุเราอาจจะระงับเหตุที่เขาต้องสูญเสียเงิน100,000นั้นก็ได้ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์แค่สร้างเหตุในการระงับให้เขาไม่ต้องไปเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวแล้วกลับมาค่อยมานั่งปลอบประโลมกันทีหลังมันวัวหายและล้อมคอกแต่ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เตือนแล้วเขาไม่ฟัง นั่นแหละความโง่ของมึงสมควรแก่การรับผลของการกระทำ อันนี้สิดังนั้นเพิ่มเติมแค่ชี้โทษแก่เขาสักนิดนึงแล้วหลังจากนั้นเขาจะทำหรือไม่ทำปล่อยเขาไปอย่างนี้สิเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ฉันไม่อยากขัดใจเพื่อนนะ
เอาแล้วในกรณีที่เขาบอกว่า99บาทเนี้ยอาจารย์คือเขาบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เสียหายอะไรคือแล้วแต่ด้วยนะบางที 5 บาท10
ปีเตอร์
บาทก็ได้อย่างเงี้ย
ปีเตอร์มันคือการตลาดไหม
ไม่รู้ผมไม่เคยไปไง
ฉันไม่รู้ว่าจะไปหรือไม่ไปมันก็คือการตลาดทั้งนั้นแหละ
แต่เห็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่
เขาจะชอบพูดแบบนี้ไงว่าค่าครัวเท่าไหร่ก็ได้
การตลาดเขาก็ทำให้การตลาดก็ทำให้คนเขลาเกิดการตัดสินใจเพราะฉะนั้นคนใดก็ตามที่มีเจตนาจะทำอะไรก็ตามถ้าเขามี marketing เขาก็ต้องหว่านล้อมก็ใช้ psychology เขาใช้ philosophy ก็ใช้อะไรทุกอย่างเลยที่จะปู้ยี่ปู้ยำและดึงเงินจากกระเป๋าเขาเพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดก็จะต้องไม่ทำคนที่โง่คนที่เขลาก็จะถูกหลอกไปแน่นอนไหมคะปลาตัวใหญ่ไล่กินปลาเล็กแล้วเดี๋ยวปกติเกิดมาตัวเดี้ยนใหญ่ใครจะงับกูละกูบวมขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์มาใหม่ๆอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะไม่ไปว่าเขานะ
ไม่ว่าฉันยังไม่ได้ว่าใครเลย
ตอนนี้อาจารย์บอกโง่เขลาเบาปัญญาอาจารย์ตกหมดเลย
อ้าว อาจารย์กูพูดว่าอะไรฉลาดน้อยเหรอพูดดีไปไหมปีเตอร์
เปิดเผยเนี่ยใจอ่ะมันซ่อนไม่อยู่เนี่ย
เดียนกำลังจะบอกว่าขอโทษนะแยกให้ออกเงาะฉันคิดอย่างนี้นะ
ให้กูเงาะ